สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะเพิ่งกลับมาจากโลตัสมาอยากมาคุยอีกแล้ว มันโมโห มันหนาสังหนามึนหนาสัง แปลกไอ้พวกที่ว่ายุยงให้ YouTube ที่แตกแยกเนี่ย บาป นิสัยบาป นกสองหัว หน้าไหว้หลังหลอกไม่ชอบ มายุให้ YouTube แตกแยกกัน แหม อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว นกสองหัวนี่คบบ่ได้ เกลียดเลยพวกนี้ ยุแรงยุแยงตะแคงรั่ว บาปหนา ไม่ให้เลย YouTube แตกแยกกันแหมจะหวังจะเอา FC มายุให้ยุยงให้แม่ YouTube แตกแยกกันนะจังทันที่หวังจะเอา FC น้องหลา ว้าย น้อง FC น้องหลาบ่แม่นคนโง่เด้อ FC น้องหลาบ่แม่นคนโง่เด้อบอกก่อน แหม FC น้องหลาบ่แม่นคนโง่แหมจะให้ว่า มาพยายามที่ว่าให้แตกแยก YouTube เขาก็บ่แม่นคนโง่นำ เขาบ่ไปไสดอก เขาก็อยู่กับน้องหลานี่แหละ แหมมายุแยมาเย็นแยงให้จะให้เขาแตกแยกจะหวังจะเอา FC เมืองนอก หวังจะเอา FC เมืองนอกของน้องหลานะคะ ไปเป็นของเพิ่น FC เขาบ่ได้ฮักไผเขาฮักน้องหลา FC ก็บ่ได้ฮัก YouTube FC เขาก็บ่ได้ฮัก YouTube ที่ว่า FC เขาเข้ามาช่อง YouTube ก็เพราะว่าช่อง YouTube เชียร์น้องหลา เพิ่นก็เข้ามาเชียร์นำ เวลาโอนเงินโอนทองโอนอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง โอนกิจกรรมอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง เขาโอนให้น้องหลา เขาไม่ได้โอนให้ YouTube แล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ต้องมาแยงดอกว่าคิดว่าแหมจะไปเอามาคิดว่าแบบจะเอาแหมจะเอา YouTube ออกไปนะคะ ไปแตกแยกออกไป แล้วก็ FC เขาจะได้ตาม YouTube ไปว่าได้ FC เขาจะมาตาม YouTube เนาะ เพราะว่า YouTube ออกไปเขาก็บ่ได้มีน้องหลาอยู่แล้ว ทุกคนมาเชียร์น้องหลาทั้งนั้น คิดจังใดนะคิดว่าเป็นเนาะ คิดแบบว่าเออนะคะ อารมณ์เสีย คิดแบบอารมณ์เสียนะพวกเนี้ย งึดหลาย แหมจะไม่ให้ได้ YouTube แตกแยก ใครเขาจะมาแตกแยกกัน เขาฮักน้องหลากันทุกคน YouTube ก็ฮักน้องหลา FC ก็ฮักน้องหลา เขาจะมาแตกแยกไปใส่ อย่าคิดบ่ดีเด้อนะคะ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว แล้วก็อย่ามาแตะหลาย แล้วก็อย่ามาเห็นอย่ามาสร้างความแตกแยก แตะไปทั่ว แตะจังสันแตะจังสี่ว่าจังสันว่าจังสี่เพราะเขาย้อนเอาแล้วจะเป็นสิตาย เพราะเขาย้อนกลับแล้วจะเป็นสิตายอยู่บ่เป็นเลยที่นี่ เออ พอน้องหลาเว้าขึ้นมาเจ็บบ่ล่ะทีนี้ หาความที่ว่าแบบโอ้โห มันก้าวร้าวจัง ก็มาก้าวร้าวกับน้องเขาก่อนเนาะ มาก้าวร้าวกับเขาก่อนน่ะ เขาก็เอากลับมาแล้ว พอเอากลับแล้วสิเป็นสิตายทีนี้ หาที่อยู่บ่มีทีนี้ สิเป็นสิตาย เออ อายุก็หลายแล้ว บ่แม่นน้อยๆ ไปที่ว่านั่นน่ะ สมัยก่อนน่ะ เขามาหาแสง มีแค่คนสองคน เขามาหาแสงแล้วก็ออกไป แล้วก็ยังจะมาเว้าอีก สมัยก่อนไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ ว่าแต่เนี่ย เอาคือบ่ออกมาตั้งแต่แรกๆ เข้ามาแล้วก็คือบ่ออกไปตั้งแต่แรกๆ สิบ่ต้องบ่ได้แสงเขา พอบ่ได้แสงไปแล้วเขาจะมาว่าจังซั่นจังซี่ คนแบบนี้นะ คนแบบนี้นะ ก็เบิ่งเถอะนะ เบิ่งออกไปโลด ไปเว้าอีหยังเขาก็บ่มีใครก็เอา สิไปเชียร์วงอื่น วงอื่นเขาก็บ่เอา ไปเชียร์วงอื่น ไปเอ่ยชื่อวงอื่นเขา เขาก็บ่ให้เอ่ย เดี๋ยวไปเฮ็ดวงเขาเสีย ไปเฮ็ดชื่อเขาเสีย แล้วก็ไปเว้าอีหยังไปจักงุมงำงุมงำงุมงำอยู่ตามภาษา พอจักหน่อยแวะมาหาน้องหลาคือเก่า แวะมาหาน้องหลาคือเก่า งึดหลาย อย่าเดือดร้อนเด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อไผ บ่ได้เดือดร้อน อย่าเดือดร้อน บ่ได้เอ่ยชื่อไผ ที่เว้าไอ้คนที่ว่ามันแซะน้องหลาเท่านั้น งึดหลาย ว่าสิบ่เว้าแล้วเด้ล่ะ งึดหลายไงคนที่มาแซะน้องหลานี่ล่ะ ถ้าบ่แซะก็บ่มีแสงแม่นบ่ บ่มีทำมาหากินแม่นบ่ ผลสุดท้ายมันก็บ่มีที่ทำมาหากินอยู่แล้ว บ่ต้องไปแซะเขาหลายดอก เขาฮู้อยู่ แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว พอเอ่ยมาเขาก็ฮู้เลยว่าเป็นช่องไหน เขาพากันเว้าเท่านั้นแหละว่าเป็นช่องไหน เออ นะคะ แค่เขาแค่เว้าขึ้นมานี่ เขาก็ อ๋อ ช่องนั้นเอง ว่าซั่นเด้นะคะ เขาฮู้กันหมด ฮู้กันหมดเมือง ว่าแต่คนอื่นจังซั่น ว่าแต่คนอื่นจังซี้ บ่เคยว่าตัวเองเลย ตัวเองบ่เคยผิดที่ไหนได้ ตัวเองอะผิดเต็มประตูเลย คำเว้าอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง เชื่อถือบ่ได้เลย ผิดเต็มประตูเลยล่ะ ว่าแต่คนอื่นว่าได้ ว่าน้องหลานี่ว่าแท้ๆ แอะ จังซั่นจังถึงบ่เอ่ยชื่อก็โอ้ โดยตรงเลยล่ะ ว่าน้องหลานางสาวจังซั่นจังซี้ เฮ็ดจังซั่น หลอกลวงจังซั่นจังซี้ บ่ดีจังซั่นจังซี้ แต่ว่าบ่เคยเบิ่งตัวเองเลยว่าตัวเองดีบ่ ที่เว้ามาทุกมื้อเนี่ย ว่าเข้าตัวเองหมดเลยเด้เนี่ย ตัวเองบ่ยอมที่ว่าก้มมามองตัวเองว่าตัวเองดีหรือบ่ดี ว่าแต่คนอื่นเขา งึดหลาย เออ แปลก พอปะอ้าปากขึ้นมาถามว่าใครอะ ใครล่ะ พอบอกว่า พอเขาเว้าว่าเปรยๆมาเท่านั้น อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ว่าซั่นเด้ อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ เขาฮู้เลย เอฟซีฮู้หมดเลย แล้วใครจะมาเชื่อถือ เราก็บ่ต้องมาคิดดอกที่ว่าเราบ่ต้องมาคิดชวนเอฟซีให้ออกไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้ารู้ว่าอะไรไม่ดีแล้ว ทุกคนให้ออกมา บ่ต้องมายุยงให้เขาออกมาดอก เขาบ่ออกดอก เขาบ่เชื่อดอก เขาเชื่อโตตัวเอง เขาเชื่อตัวเองเท่านั้น เขาบ่เชื่อคนอื่นดอก ยังยิ่งคนนี้ก็ยิ่งบ่มีใครเชื่อเลย ทุกคนเขาก็เว้าว่าเฒ่าซะเปล่า เฒ่าซะเปล่า ให้เด็กน้อยถอนหงอก เว้าแค่นี้ล่ะ เจ็บบ่ล่ะที่นี่ พอเด็กน้อยถอนหงอกแล้วมันก็สิเจ็บบ่ล่ะที่เนี่ย สะใจจริงๆ เลย ให้โดนซะแด่ จะได้ไปเป็นจะตาย อาจจะได้กลับมาเว้าใหม่ได้ เว้าใหม่ก็บ่คือเก่าดอก คนคนนี้เห็นมันเว้ามาแบบนี้ ไร้สาระมาแต่โดนดอก บ่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย เว้าไร้สาระ บ่จักว่าอีหยัง บ่เข้าใจคือกัน คิดแล้วก็ โอ้ น่าสมเพชเวทนา แซะอยู่นั่นน่ะ บ่จบบ่สิ้นสักที พอเด็กน้อยเอากลับแล้ว โอ้ย สิเป็นสิตายแล้วที่เนี่ย ค่อยเบิ่งกันน่ะ อยู่บ่เป็นดอก ตั้งหัวข้อมาแต่ละข้อนี่ แซะทั้งนั้นเลย สิเว้าเรื่องอีหยังก็ตาม แต่เวลาตั้งหัวข้อขึ้นมานี่แซะหมด บ่จักว่าอีหยัง ก็มีหน้าละ วงอื่นเขาบ่ให้เว้าเรื่องเขาอะ มันถึงได้เว้าบ่ได้ ทีแรกว่าก็สิเว้าวงอื่นคือกัน แต่ผลสุดท้ายเขาบ่ให้เว้า เขาบ่ให้เว้าวงเขา เดี๋ยวเป็นเรื่องวงเขาสิเสียหาย ก็เลยบ่เว้า เลยมาเว้าเรื่องอื่น วกไปวกมา วกมาแซะคำหล้าคือเก่า แปลก แปลก แปลกหลายแท้ๆ สุดยอด บอกแล้ว เฒ่าซื่อๆ ก็ยังว่านั่นล่ะ ให้เด็กน้อยถอนหงอก สะใจแท้ๆ บ่มีหยังสิเปรียบเทียบได้แล้ว น่าอาย เด็กน้อยถอนหงอก น่าอาย